สวัสดีครับ มาพบกับตี๋จากช่อง Channel ตี๋จัดให้นะฮะสำหรับวันนี้ทางตี๋เองมี Everest สวยๆนะครับเป็นรุ่นเทนคันที่อยู่ด้านหลังของผมคันนี้นะฮะแน่นอนครับเทนตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับให้อัตรากำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าให้อัตรากำลังแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และยังที่สำคัญยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดเลยนะฮะแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญในส่วนของตัว Everest เทน สีเทาดำคันนี้ก็คือเป็นชุดแต่ง Victor สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเบื้องต้น เดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งรอบคันให้เป็นน้ำจิ้มกันก่อนว่าจะสวยกันขนาดไหนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชุดแต่งสวยๆนะฮะของตัวชุด Victor เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปไล่ชุดแต่งของรถคันนี้กันเลยว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ก็ชิ้นแรกเลยฮะชิ้นที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้าตัวนี้เป็นเลือกเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ครับ อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวใหญ่แบบนี้เลือกสีได้เลือกลายได้ตามความชอบ มาพร้อมกับไฟครับ ในส่วนของฝากระโปรงก็ติดตั้งในเรื่องของชุดอะคริลิกครับ อักษร Everest ให้เหมือนกับตัวสปอร์ตเลยนะทำให้ดูมีความเท่ๆในตัวรถด้วยครับ ในส่วนของออปชั่นตัวรถรุ่นเทนเองเนี่ยตัวไฟหน้าพร้อมกับตัวไฟ C-Clamp แบบนี้เลยสวยๆเก๋ๆนะฮะของสไตล์รุ่นเทนเลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะทางซ้ายและขวาเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดตามวงเลี้ยวนะ เลี้ยวซ้ายเปิดซ้าย เลี้ยวขวาเปิดขวา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง สี่ จุดเลยครับ ซ้าย สอง ขวา สอง ด้วยนะฮะสำหรับตัว Everest เทน แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือชุดแต่ง Victor อย่างที่ แจ้งกับทางคุณผู้ชมทุกท่านก็คือเป็นชุด Victor ที่เข้ากับสีตัวรถนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะ ที่นี่ที่เดียวจริงๆพร้อมกับด้านข้างตัวรถด้วยนะครับ ที่ใส่เป็นตัวซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ที่เป็นรูปลายเฟืองนะเก๋ๆแบบนี้เข้าไปอีก แต่ตัวที่เป็น signature นะของรถคันนี้คือเรื่องของตัวล้อยาง เพราะว่าล้อยางนะครับเขาใช้เป็นตัว milling line เนี่ยเป็นลายดำตัดด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวลายดอกไม้ฮะของยี่ห้อ Cosmic นะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัว offset ลบสี่สิบสี่ครับ ลบเข้าไปทำให้ตัวล้อมันยื่นออกมาฮะทำให้ตัวรถมันก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งส่วนตัวยางเลือกใช้เป็นยาง Cosmic อาร์ ที ครับ อาร์ ที ก็คือชนิดยาง อาร์ ที นะก็ถามว่าตัวชนิดยาง อาร์ ที เองกับ เอ ที ก็ไม่ได้ค่อยแตกต่างกันมากครับ อาจจะแตกต่างเรื่องของตัววัสดุที่เขาผสมเข้าไป เพราะว่าตระกูลยาง อาร์ ที เนี่ยเขาจะผสมเกี่ยวกับพวกใยเหล็กทำให้ตัวล้ออ่าพูดผิดครับทำให้ตัวยางมีคุณภาพที่ใช้ยาวนานยิ่งขึ้น แล้วก็คงทนแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดอกยางก็สวยด้วยสำหรับตัวดอกยางลายนี้ ในส่วนของช่วงล่างครับก็มีการเปลี่ยนใหม่ครับค่อนข้างที่เยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นปีกนกปรับองศาก็เลือกใช้เป็นของโย่งนะแล้วก็ในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงก็เลือกใช้เป็นของโปรอ่าเป็นของ Profender ครับก็ยิ่งทำให้ตัวรถฐานตัวรถมีความคงทนแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ตัวช่วงล่างของเขาเองเนี่ยก็ยกเพิ่มเข้ามาอีกสองนิ้วครับก็ทำให้ตัวรถดูสูงขึ้นดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะอ่าถัดกันต่อไปครับ ด้านข้างตัวรถก็ยังเป็นสเปคเดิมๆมาจากโรงงานครับไม่ว่าจะเป็นบันไดกันลื่นนะฮะแบบเซาะร่องมือจับเป็นแบบ keyless นะครับแต่ว่าใส่เรื่องของข้อมือจับมาให้เอาไว้กันรอยนะฮะใส่กันสาดมาให้แล้วก็สำหรับตัวเทรนนะฮะตัวราวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น signature ในสำหรับตัวเทรนเลยคล้ายๆกับตัวสปอร์ตสปอร์ตก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะฮะตัวนี้อารมณ์เดียวกันเลยแต่ผมมี signature สำคัญหรือว่าไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะฮะที่ทางคุณผู้ชมไม่ควรพลาดกันเลยนะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะครับ เชนแทน ก็คือไฟท้ายของตัวรุ่นเทรนนั่นเองซึ่งปกติแล้วครับตัวสเปคของตัวไฟท้ายเทรนนะครับจะไม่ใช่เป็นไฟแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นสเปคเดียวกับสปอร์ตครับซึ่งหมายความว่าทางคุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับเลือกใช้หรือว่าเปลี่ยน เอาของสปอร์ตใส่เข้ามา กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวเทรนเนี่ยสวยเท่ากับสปอร์ตเลยและเทรนนะฮะต้องบอกกับทางคุณผู้ชมก่อนว่าสิ่งที่แตกต่างคือเรื่องของมือจับซึ่งมือจับของตัวเทรนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ถ้าเป็นสปอร์ตมันจะเป็นสีดำนะฮะซึ่งหมายความว่ามันก็จะทำให้เทรนนะมีความสวยด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถมิติตัวรถหรือรวมไปถึงเกี่ยวกับตัวไฟท้ายเขาด้วยนะฮะยิ่งใส่ไฟท้ายของตัวสปอร์ตเข้าไปครับก็ทำให้ตัวเทรนนะฮะดูมีความหรูหราดูมีมูลค่าของตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเนื่องจากไฟท้ายของตัวของเขาเองเนี่ย จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งดวงนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวก็ยังเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันเก๋ๆแบบนี้เลยนะก็เลือกติดตั้งกันเข้าไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็ติดสเกิร์ตหลังเข้ามาเป็นชุดวิกเตอร์เช่นเดียวกันครับเลือกลายเป็นลายเกี่ยวกับตัวท่อคู่ครับหรือว่าเรียกลายสี่เหลี่ยมคู่ก็ได้ฮะ สามารถเลือกลายได้สองแบบครับเป็นลายเลขแปดหรือว่าลายแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบของทางคุณผู้ชมเลยในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวติดตัวสปอยเลอร์หลังเข้ามาครับก็ยิ่งทำให้ตัวรถมีความสวยและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะแล้วก็สำหรับคันนี้เองผมอาจจะไม่ได้เข้าไปรีวิวด้านในเพราะเนื่องจากคันนี้เห็นวิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้วิบวับแบบนี้คือเคลือบแก้วนั่นเองนะฮะนี่ฮะเขาเขียนห้ามจับนะฮะ อ่าเคลือบแก้ว Don't touch don't touch นะ โอเคครับก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปตี๋แล้วสนใจอยากได้ Everest Trend นะฮะราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับสวยๆคันนี้หรือแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาหาตี๋ได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะฮะหรือ ทักเข้ามาที่เพจโปรดีสุดคุ้มบายตี๋จัดให้ได้นะครับทักทายกันเข้ามาได้เลยแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เองทางตี๋เองต้องรีบจบไปก่อนนะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ